สมมติถ้าผมคุยกับเน็กผมก็สามารถคุยเรื่องงานซีเรียสได้ตรงๆเลย เพราะว่าเน็กก็เป็นคนที่เอาการเอางานมากๆซีเรียสมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งเขาเป็นรอง leader เขาก็จะช่วยผมแบบ manage ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างวงกับค่าย หรือว่าเป็นการทำ blocking คิดท่าเต้นใหม่อะไรพวกนี้ครับ หรือว่าแต่ว่าถ้าผมคุยกับ มาร์คซึ่งมาร์คเขาก็จะมีความแบบว่าขี้เล่นหน่อยอะไรเงี้ยผมก็จะเปิดด้วยความแบบว่าเอ้ย yo bro what's up แบบว่าวันนี้เรา
โอ้ย
ทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แสดงว่าต้องเข้าใจคน
ต้องเข้าใจคนมากๆแล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะ
ต้องเข้าใจคน
approach คนนี้ยังไง
แล้วอย่างเงี้ยมีใครคอยเช็คเราเปล่าตัวเราเองอะ
มีบ้าง <laughs> มีบ้างละกันคืออันเนี้ยผม มันเป็นสิ่งที่ผมอาจจะต้อง พัฒนา เพราะว่าบางทีผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
อ่า
เกี่ยวกับตัวเองละกัน เพราะว่า ด้วยความเป็นพี่ใหญ่แล้วก็ด้วยความเป็น leader บางทีผมมันเป็นจิตใต้สำนึกที่รู้สึกว่า I have to be strong
อือหือ
for the members ผมเลยบางที ไม่พูดความรู้สึกตัวเองออกไป แล้วก็เก็บไว้ข้างใน ก็จะมีเพื่อนบางคนที่ดูออกแล้วว่า เอ๊ะอลันแปลกๆวันนี้ เขาก็จะเข้ามาทักอย่างขุนพลหรือจินวุกเขาก็จะเหมือนดูแล้วพี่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 โอเคไหม
อือหือ
บอกว่าคุยกับผมได้นะ